สวัสดีจ้า เพื่อนๆ พี่น้องที่เคารพรักจ้า FC เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้อัดขึ้นมากะสิมาสาขอบคุณคุณแม่สมใจ เครื่องรุ่งโรจน์ กับลูกสาวเพิ่นนะจ้า กับคุณพ่อวิชิตค่ะ ที่เป็นสะพานบุญนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า บ่ฮู้ว่าสิตอบแทนจั่งใด คือว่าตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาก็บ่เคยมีผู้ใดเอาส่งอาหารมาให้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ส่งมาให้เทิงของคนของแมวน่ะจ้ะ คนก็บ่เคยฮู้จักหน้าค่าตากันก็ เพิ่นก็ส่งมาให้นะจ้ะ ส่งมาให้เพิ่นก็ซอยทุนเฮาไปได้หลาย แบบน้องๆ แมวก็ได้กินอิ่มนะจ้ะ บางมื้อก็ ตั้งแต่เพิ่นส่งมาก็ได้กินอิ่มซุมื้อ เต็มอิ่มนะจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า คุณแม่สมใจกับลูกๆ เพิ่น ขอให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุข ให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่าให้มาใกล้เด้อจ้าเด้อ ก็จักสิเว้าคำใดล่ะจ้ะ เฮาก็ขนาดบ่แม่นพี่บ่แม่นน้องกัน เพิ่นก็ยังส่งนั่นส่งนี่มาให้กินนั่นล่ะจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ จักสิเฮ็ดจั่งใดตอบแทนบุญคุณเพิ่นได้ ก็สิพยายามเลี้ยงไป ก็พยายามสิบ่ให้เขาออกแม่แพร่พันธุ์ออกอีกล่ะจ้ะ ที่บางครั้งเฮาเห็นก็เวลาบ่มีอาหารให้ลูกกินอิ่มมันก็กลุ้มใจ เฮา พอเพิ่นว่าเพิ่นสิส่งของมาให้เฮาก็ดีใจ ขอให้คุณพระคุ้มครองนะจ๊ะ ขอให้บุญญาธิการรักษา ให้คุณแม่สมใจ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของน้องหมาน้องแมวนะคะ อย่าให้โรคภัยไข้เจ็บมากล้ำกลายเด้อจ้ะเด้อ ขอให้แม่อยู่ดีมีสุข ขอให้แม่ร่ำรวยขึ้นไปหน้า ผลบุญผลกุศลที่แม่เฮ็ดก็ให้ย้อนกลับไปหาแม่หลายๆ ให้แม่อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลาน ไปโดนๆ นะจ๊ะเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังสิเว้า ก็ออกมาขอบพระคุณคุณแม่นะคะ กับคุณพ่อวิชิตเด้อค่ะเด้อ ที่เป็นสะพานบุญที่นำเรื่องราวอีหยัง ก็บ่ลูกหลานทางนี้ก็บ่มีสิว่าเรื่องหยังสิตอบแทนให้ได้นะจ้ะ สิพยายามเลี้ยงให้เขาให้ดีที่สุดนะจ้ะ ก็บ้านช่องก็ถ่ายไปให้เบิ่งแล้วจ้ะ ก็เป็นจั่งซั้นนะจ้ะ เลี้ยงตามธรรมชาติ ตามที่เฮามีนะจ้ะ ข้างนอก บริเวณข้างนอกก็ให้ตัวผู้อยู่ ข้างนอกน่ะ ก็เฮาก็กางผ้าใบให้เขาอยู่ พอได้ส้นแดดส้นฝน เฮ็ดโต๊ะให้เขานอนยามมื้อคืน ให้เขานอนใต้โต๊ะ ก็เอากล่องไปให้ วางไว้ให้เขานอน ส่วนข้างในบ้านนี่ก็ให้ซุมนี่แหละ ที่เขาบ่ได้ ที่เก็บมาเลี้ยงแต่ในแรกๆ นะจ๊ะ เขาบ่เคยได้ออกไปอยู่ข้างนอก เขาไปอยู่คราวเดียวเขาก็แล่นเข้ามา ส่วนอยู่หม่องบ้านที่ไทยนั่นก็ให้เพิ่นอยู่ สิพยายามเฮ็ดเฮือนให้สะอาดนะจ๊ะ เฮ็ดบ้าน ล้างบ้านล้างซองให้เขา ให้อยู่ให้มันสะอาด เฮาก็เลี้ยงตามมีตามเกิดของเฮาจั่งซี้แหละจ้ะ ที่ก็ขอบคุณคุณแม่สมใจหลายๆ เด้อจ้าเด้อ กับครอบครัว ให้เจริญรุ่งเรือง ให้อยู่ดีมีแฮง โรคภัยก็อย่าให้มาใกล้เด้อจ้าเด้อ ให้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานไปโดนๆ จ้ะ โรคภัยก็อย่าให้มาใกล้ ให้เจริญรุ่งเรืองไปหน้า สาธุจ้ะ ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ สิแล้วสิออกไปถ่ายข้างนอกให้เบิ่งบาดนี้จ้ะ นี่ก็นอนอยู่นี่ ขาวจอมดื้อ เอ้ ขาวจอมดื้อ อ่ะ นี่ นี่ขาวจอมซน อันนี้พี่ด้า นี่รุ่นแรกเลยที่โดนเขาเตะ นี่คือพี่ด้า นี่เป็น พี่ด้าขอบคุณนะคะ คุณยายสมใจ อ่ะ นี่ก็ให้ลูกกินนมแล้ว ทำไมต้องกลัวแม่ด้วยล่ะแดงเอ้ย นี่ สนุกสนานกันใหญ่เลย ให้พี่น้องเบิ่งได้เด้อจ้าเด้อ นี่ เบิ่งคลิปให้นำแน่ เบิ่งคลิปให้หลานนำแน่ บอกดูลูก เบิ่งคลิปให้หลานนำแน่จ้าจ้า บอกแม่แม่ดู เบิ่งคลิปให้หลานนำแน่เด้อจ้าเด้อ ว่า บอกดูลูกหล่ะ บอกดูลูกหล่ะ บอกดู บอกแม่แม่เบิ่งคลิปให้หลานนำแน่ นี่ นี่ นี่แหละจ้ะชีวิต อยู่ไปเมื่อๆ นี่ละ อ่ะ นี่ นอน สวยก็นอนแล้วนี่ สวย สวยก็นอนแล้วค่ะ นี่ข้างนอกบ้านนะจ๊ะ นี่ นี่เซียว นี่เซียวกันไว้สิ นี่ที่หม่องนอน นี่ นี่หม่องนอนตัวผู้เพิ่นสิขึ้นมานอนนี่ยามมื้อคืนจ้ะ นี่ นี่กล่องสิเฮ็ดให้นอนไว้ นี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวเขาก็พากันมานอนหม่องนี้จ้ะ นี่ นี่หม่องให้อาหารเพิ่น อยู่ใต้นี่ นี่หม่องน้ำ นี่ผ้าใบ เอาผ้าใบมามุงไว้เพิ่นจ้ะ นี่ กันแดดกันฝนจ้ะ ยามคืนเพิ่นก็สิมานอนหม่องนี้ นี่ นอนหม่องนี้แถวนี้ นี่ นี่จ้ะ ส่ำนี้กันเด้อค่ะ กดไลค์ให้นำแน่ กดแชร์ให้นำแน่เด้อจ้ะเด้อ กดไลค์ให้นำแน่ กดแชร์ให้นำแน่เด้อจ้ะ กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้า